คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเสียงจากศูนย์ควบคุมภาคพื้นดินใน 2001 A Space Odyssey ถึงได้ฟังดูสมจริง และน่าเชื่อถือขนาดนั้น มันจะมีตัวละครที่โผล่ในจอแล้วอธิบายภารกิจในยาน Discovery เนาะ
X-ray Delta 1, this is Mission Control. Roger, you're 2013.
คำตอบก็คือเพราะนั่นคือของจริงนะครับ ชายผู้ให้เสียงแล้วก็โผล่ในเฟรมนั้น คือแฟรงค์ W. มิลเลอร์เขาไม่ใช่นักแสดง แต่เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมภารกิจของกองทัพอากาศสหรัฐตัวจริง ที่ Kubrick เนี่ยจ้างเข้ามาเพราะต้องการเสียงที่สมจริงที่สุด แต่ความสมจริงนี้ก็มาพร้อมกับปัญหานะครับด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ใช่ดาราอาชีพ คุณมิลเลอร์เลยตื่นเต้นและประหม่ามาก เขาติดนิสัยตบเท้าตลอดเวลาที่อัดเสียง และเสียงตบเท้านี้มันมักจะดังเข้ามาในไมโครโฟนทำให้เทปเสียงนั้นเสียแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ผู้กำกับจอม perfect อย่างสแตนลีย์ Kubrick จะทำยังไงล่ะ ตะคอกใส่หรือไล่ออก แต่คนพอรู้ Kubrick เนี่ยมีชื่อเสียงไม่ดีเนาะเรื่องการกำกับนักแสดงนะครับ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เขากำกับแบบเฮี้ยบแบบจงใจเนาะถ้าคนไหนไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพ เขาก็จะกำกับอีกแบบหนึ่งนะกรณีของตัวแฟรงก์ก็เช่นกันนะครับ Kubrick เนี่ยก็ไม่ได้ตะคอกใส่ไม่ได้ด่าอะไรเขา เขากลับแก้ปัญหาที่เรียบง่ายมาก เขาก็หยิบผ้าขนหนูมาพับ แล้ววางใต้เท้าของคุณมิลเลอร์ แล้วก็ให้เขาเนี่ยตบเท้าตามใจชอบได้เลยนะครับ มันก็แสดงเห็นว่า Kubrick เนี่ยอ่ะแกอาจจะโหดจริงกับนักแสดงบางคน แต่แกก็รู้ว่าแกควรจะกำกับใครแบบไหน ไม่ใช่ว่าแกเนี่ยจะโหดกับทุกคนในกองถ่ายนะครับ
X-ray Delta 1, this is Mission Control. 2049er, transmission concluded.